ในการทำให้เขารักต้องพยายามสร้างความงามขึ้นในตัวตรวจตราให้งานครบทั้ง4ชั้นหากจะไปเป็นทั้ง4ชั้นไม่ได้ก็อย่าลืมว่าความงามทางมารยาทและจิตสำคัญที่สุด เราว่ากันมายาวมากนะครับถึง 28 EP นะ EP ที่แล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องของความรั้นนะความรั้นนี่แหละคือตัวอุบาทนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะเดี๋ยวจะไปต่อ ภาคที่2แล้วนะหนังสือเล่มนี้ก็จะแบ่งเป็น2ภาคนะครับอ่ะ EP นี้สรุปภาคแรกก่อนนะครับ EP นี้นะครับจะชื่อว่าสรุปภาคแรกนะครับก็เอาเลยแล้วกันเนาะ ก่อนผ่านภาคนี้ไปข้าพเจ้าใครจะเรียนย้ำว่าการครองใจคนที่สมบูรณ์หมายความว่าเราและเขามีความรักต่อกันทั้งสองฝ่ายไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหลงรักฝ่ายเดียวงานสร้างความรักจึงน่าจะเป็นงานทั้งสองหน้าคือทำให้เขาเกิดอยากรักด้วยและก็ทำตัวเราเองให้น่ารักด้วยน่าจะต้องทำอย่างนี้แต่เมื่อดูความจริงทางด้านจิตใจแล้วกลายเป็นว่าจิตทุกดวงอยากรักเป็นพื้นฐานอยู่แล้วพระพุทธพจน์ยืนยันสภาพของจิตก็มีว่าสุทุตถสังสุนิปุนังยัตถกามนิปาตินัมจิตตังรักขะเถเมธาวีนะครับก็ มาจากธรรมปฐกถานะธรรมบทภาค3นะครับคำว่ายัตถกามนิปาตินัง นะปาตินังนะเมื่อกี้ผมอ่านปาตินัมนะครับขอโทษด้วยนะปาตินังในภาษาบาลีนี้แปลว่าจิตมีปกติไปในอารมณ์ที่น่าใคร่พูดฟังกันง่ายๆว่าจิตชอบอยู่กับอารมณ์ที่น่ารักหรือว่าอย่างไม่ต้องใช้สำนวนตามภาษาชาวบ้านว่าจิตอยากรักเป็นพื้นอยู่แล้วมีสิ่งที่น่ารักณที่ใดจิตก็วิ่งไปสู่ที่นั่นพอจับความจริงของจิตได้อย่างนี้งานครองใจคนก็ง่ายไปแยะเรียกว่าเสร็จธุระไปด้านหนึ่งทีเดียวคือแทนที่จะมาเสียเวลาทำให้เขาเกิดอยากรักก็ไม่ต้องทำเพราะเขาอยากจะรักอยู่แล้วงานเหลืออยู่ด้านเดียวคือทำตัวให้เขารักก็คือทำตัวให้น่ารักนั่นเองเนาะเหมือนเขาหิวข้าวอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องวิ่งเต้นหายาเจริญอาหารให้เขารับประทานอีกงานเหลืออยู่หน้าเดียวคือรีบหุงข้าวต้มแกงให้เขารับประทานเท่านั้นนะครับตรงนี้สรุปนิดนึงเนาะว่าจริงๆแล้วนะมันไม่ใช่งานยากเลยนะครับก็คือมันมีงานเดียวเท่านั้นแหละนะจะทำให้คนรักได้เนี่ยก็คือทำตัวให้เขารักแค่นั้นนะครับเพราะคนเนี่ยอยากที่จะรักผู้อื่นอยู่แล้วนะครับในการทำให้เขารักต้องพยายามสร้างความงามขึ้นในตัวตรวจตราให้งานครบทั้ง4ชั้นหากจะไปเป็นทั้ง4ชั้นไม่ได้ก็อย่าลืมว่าความงามทางมารยาทและจิตสำคัญที่สุดในกรณีที่จำเป็นแม้ว่าท่านจะเสียความงามด้านอารมณ์หรือร่างกายคนทั้งแผ่นดินก็พร้อมที่จะให้อภัยถ้าเรามีความงามอีก2อย่างคือความงามด้านมารยาทและงามจิตตรงกันข้ามถ้าเสียมารยาทและใจคอต่ำทรามแม้อาภรณ์ร่างกายจะเพลิดเพลิงอย่างไรก็ไม่พ้นถูกคนสาปจำได้เนาะ EP ก่อนหน้านี้ยาวเลยนะครับว่าคนเรางาม4ชั้นชั้นแรกคืออาภรณ์คือร่างกายคือเสื้อผ้านะ ถัดเข้ามาหน่อยคือร่างกายเนาะถัดเข้ามาอีกคือมารยาทถัดเข้ามาลึกสุดคือจิตใจอาจารย์ท่านบอกว่าถ้าเสื้อผ้าเครื่องแต่งตัวร่างกายดีนะแต่มารยาทและจิตเนี่ยไม่ดีนะคนทั้งเมืองก็ไม่โอเคนะครับแต่ถ้าหากว่า แต่งตัวไม่ดีนะร่างกายก็พิกลพิการแต่มารยาทและจิตใจดีนะคนทั้งเมืองก็พร้อมที่จะให้อภัยยกย่องเชิดชูประมาณนี้นะครับการตรวจดูความงามทั้งมารยาทและจิตก็ใช้หลัก4อย่างดังกล่าวแล้วคือการให้ปันการใช้คำพูดน่ารักการบำเพ็ญประโยชน์และการวางเนื้อวางตัวให้เหมาะสม อยากครองใจเขาก็ใช้หลักทั้ง4นี้แม้ว่าคนที่รักของเราจะเมินเฉยไปเราก็ตรวจดูว่าเราบกพร่องข้อใดใน4ข้อนี้เป็นคนขี้เหนียวเห็นแก่ตัวหรือเปล่าหรือปากคอมันไม่ดีหรือเป็นคนใจจืดไม่รู้จักช่วยเหลือใครหรือขาดความเหมาะสมในการวางตัวตรวจดูให้ครบถ้วนมันจะต้องมีที่บกพร่องอยู่แน่ถ้าเลี้ยงกาแฟก็แล้วเลี้ยงข้าวก็แล้วไม่สำเร็จสักทีก็ลองตรวจดูข้ออื่นๆประเดี๋ยวก็เจอ ถ้าท่านใช้วิธีทำตัวให้เขารักแทนวิธีทำให้เขามารักตัวท่านก็จะพบความสำเร็จในการครองใจคนได้ง่ายขึ้นอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ก็สรุปนะในภาคแรกนะครับจบแล้วนะครับเดี๋ยวมันภาคต่อไปเนี่ยจะลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกัน EP หน้าสำหรับ EP นี้หวังไว้ชอบนะครับแล้วพบกันครับ